อินเดียกับจีนเตรียมฝึกศิลปะการต่อสู้ให้ทหารหลังที่เกิดเหตุปะทะเดือดที่พรมแดนที่ติดกับอินเดีย ทางการจีนได้เปิดเผยว่าได้ส่งครูสอนศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวจำนวน ยี่สิบ คน ไปช่วยฝึกฝนให้กับกองกำลังของตนที่ประจำการอยู่ในแถบที่ราบสูงทิเบต ซึ่งเป็นบริเวณที่จีนมีข้อพิพาทเรื่องเขตแดนกับอินเดีย และยังเพิ่งเกิดเหตุปะทะนองเลือดไปเมื่อไม่นานมานี้ สถานีโทรทัศน์ ซี ซี ที วี ของทางการจีนได้รายงานว่าครูสอนศิลปะการต่อสู้จากค่าย อึนโปไฟท์คลับ จะถูกส่งไปประจำการที่กรุงลาซา ในเขตปกครองตนเองของทิเบต อย่างไรก็ตามสื่อทางการของประเทศจีนไม่ได้ยืนยันชัดเจนว่าภารกิจหลักของครูเหล่านี้คือการสอนให้ทหารจีนที่ประจำการอยู่ตามพรมแดน ที่ติดกับอินเดีย ได้นำศิลปะการต่อสู้ไปใช้ กับข้าศึกในเขตที่ทั้งสองฝ่าย ทำข้อตกลงกันห้ามใช้อาวุธหรือไม่ ส่วนทางการจีนก็ไม่ได้ให้เหตุผลอย่างเป็นทางการถึงเรื่องการตัดสินใจในเรื่องนี้แต่ความเคลื่อนไหวครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาได้เกิดเหตุปะทะนองเลือดระหว่างทหารจีนและอินเดีย ที่หุบเขาการวาน ในภูมิภาคลาดักซึ่งอินเดียได้ระบุว่ามีทหารฝ่ายตนเสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบ นายและบาดเจ็บ อีก เจ็ดสิบหก นาย ขณะที่ฝ่ายจีนไม่ได้ออกมาเปิดเผยถึงจำนวนทหารที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุปะทะดังกล่าว แล้วสู้กันเรื่องอะไร หลายทศวรรษมาแล้วที่ชาติมหาอำนาจทางทหารทั้งสองได้ยื้อแย่งดินแดนบนเทือกเขาหิมาลัยส่วนใหญ่ ซึ่งไม่มีคนอาศัยอยู่ และบ่อยครั้งที่มีการเผชิญหน้ากันตลอดแนวพรมแดน ที่มีความยาวร่วม สามพันสี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตร โดยสถานการณ์ตึงเครียดล่าสุดได้เริ่มจากอินเดียได้สร้างถนนสายใหม่ ไปตามแนวเส้นแบ่งเขตควบคุมความเป็นจริง Line of Actual Control แอล เอ ซี แลก ซึ่งทำให้จีนไม่พอใจแล้วก็ได้ส่งทหารไปประจำการบริเวณนั้น ซึ่งรวมไปถึงการสร้างโครงสร้างพื้นฐานของตัวเองขึ้นด้วย และนี่ก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นที่สองฝ่ายจะปะทะกัน ดินแดนนี้สำคัญอย่างไร ทั้งสองประเทศต่างมองว่าดินแดนนี้มีความสำคัญในเชิงเศรษฐกิจและการทหาร หากไม่มีฝ่ายไหนยอมกันและกัน และปล่อยให้เรื่องยืดเยื้อ นี่ก็จะยิ่งส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของทั้งสองภูมิภาค และก็เชื่อกันว่าการเสียชีวิตจากการต่อสู้เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบห้า ปีหลังจากก่อนหน้านี้ที่จีนและอินเดียเคยทำสงครามกันเพียงครั้งเดียวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง และอินเดียก็ได้พ่ายแพ้ไปอย่างน่าอับอาย มันเกิดอะไรขึ้นในการปะทะครั้งล่าสุดและเหตุใดจึงไม่มีการยิงกัน โดยทางจีนได้กล่าวหาว่าเหตุปะทะในเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน เกิดขึ้นเพราะว่ากองทัพอินเดียได้ข้ามพรมแดนเข้ามาสองครั้ง เพื่อยุแย่และโจมตีเจ้าหน้าที่ฝ่ายจีนทั้งสองฝ่าย ก็ยังยืนยันว่าไม่มีการยิงกัน ส่วนเจ้าหน้าที่อินเดีย ได้เล่าว่ามีการต่อสู้กันด้วยมือเปล่า แท่งเหล็กและหิน อินเดียและจีนเคยทำความตกลงทวิภาคีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซึ่งกำหนดไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายใดยิง หรือปฏิบัติการโจมตีหรือไล่ล่าโดยใช้อาวุธ ไม่ว่าจะเป็นปืนหรือระเบิดภายในเขตพื้นที่ สอง กิโลเมตรของแนวเส้นแบ่งเขตควบคุมความเป็นจริง และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมทั้งสองฝ่ายไม่เคยเปิดฉากใช้อาวุธโจมตีกันและกันอีกเลย